พระอาทิตย์ขึ้น ตื่นนอนลืมตา แสงแดดแจ่มจ้า เรียกว่ากลางวัน กลางคืนเข้านอน พักผ่อนหลับฝัน ตื่นเช้าเร็วพลัน มาโรงเรียนเอ่ย สวัสดีค่ะ
Hello.
你好。
ค่ะ หลังจากได้ฟังคำคล้องจองไปแล้ว ลองทายดูสิคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะเด็กๆ
Today we are going to learn about day and night.
ใช่เลยค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องกลางวัน กลางคืน 准备好了吗
准备好了
เด็กๆ พอจะรู้ไหมคะว่า กลางวัน กลางคืน แตกต่างกันอย่างไรคะ กลางวันมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ส่วนกลางคืนจะมีแสงเล็กน้อยจากดวงดาว และพระจันทร์นั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ในเวลากลางคืนชัดเจนได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ จากเทียนไข หลอดไฟ และถ่านไฟฉายนั่นเองค่ะ สำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในกลางวันคือ แสงสว่างและความร้อนจากดวงอาทิตย์ เด็กๆ รู้ไหมคะว่า โลกนี้ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์จะเป็นอย่างไรคะ มันก็จะมืดค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆ ได้เลยค่ะ โดยแสงแดดจะปรากฏขึ้นในเวลากลางวัน และเมื่อเด็กๆ ถูกแสงแดด เด็กๆ จะรู้สึกเป็นอย่างไรคะ ร้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วในเวลากลางวัน เด็กๆ ไม่ควรเล่นกลางแดด เพราะอาจจะทำให้ไม่สบายค่ะ สำหรับเวลากลางวัน คนส่วนใหญ่จะใช้เวลากับการทำงาน การเรียน การทำกิจกรรม เช่น ไปเที่ยว ซักผ้า ตากผ้า ไปซื้อของ เป็นต้นค่ะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืน โลกจะมืด เพราะมีแสงไฟไม่เพียงพอ ตอนกลางคืนจะไม่มีดวงอาทิตย์ มีแต่ดวงจันทร์และดวงดาวที่ให้แสงสว่าง ซึ่งไม่มากเท่ากับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ดูในภาพแล้ว เด็กๆ มองเห็นอะไรคะ นี่คือภาพของดวงดาวหลายดวงที่ส่องแสงระยิบระยับสวยงามมากเลยค่ะ และตรงกลางก็คือรูปดวงจันทร์ค่ะ สำหรับการปฏิบัติตนในเวลากลางคืน เราจะนอนหลับพักผ่อนในเวลากลางคืน ถ้าจำเป็นที่จะต้องทำกิจกรรมในเวลากลางคืน เราจะใช้ไฟฟ้า ไฟฉาย หรือเทียนไข เพื่อช่วยในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนค่ะ สรุปว่ากลางวันเราเห็นสิ่งต่างๆจากดวงอาทิตย์ ส่วนกลางคืนเราเห็นสิ่งต่างๆจากดวงจันทร์และดวงดาว แต่ไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะเด็กๆ
คำศัพท์น่ารู้ 3 ภาษา
ต่อไปเป็นคำศัพท์น่ารู้3ภาษา เดี๋ยวเด็กๆมาพูดตามคุณครูเลยนะคะ
กลางวัน กลางวัน
Day day
白天白天
กลางคืน กลางคืน
Night night
晚上晚上
ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์
Sun sun
太阳太阳
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
Moon moon
月亮月亮
เมฆ เมฆ
Cloud cloud
云云
ดวงดาว ดวงดาว
Star star.
星星星星ประโยค 3 ภาษา น่ารู้
What is it?
It is the cloud.
What is it?
It is the moon. 这是什么？
这是星星，
这是什么？
这是云。
เกมการศึกษา กฎกติกาการเล่นเกมกับคุณครูก็คือ ให้เด็กๆฟังคำศัพท์ภาษาจีนที่คุณครูพูดให้ดีนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆเลือกคำตอบข้อ 1 หรือข้อ 2 ให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยค่ะ ไท่หยาง ไท่หยาง เด็กๆว่าเป็นข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 คะ เก่งมากๆค่ะ ข้อที่ 1 นั่นเอง ข้อที่ 2 หยุน หยุน เด็กๆว่าเป็นข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 คะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อที่ 3月亮月亮เด็กๆว่าเป็นข้อที่เท่าไหร่คะ เก่งมากๆค่ะ ข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อที่ 4 ซิงซิง ซิงซิง เด็กๆว่าเป็นข้อที่เท่าไหร่คะ เก่งมากๆค่ะ ข้อที่ 1 นั่นเอง ข้อที่ 5 ป๋ายเชียน ป๋ายเชียน เด็กๆว่าเป็นข้อที่เท่าไหร่กันคะ เก่งมากค่ะ ข้อที่ 2 นั่นเอง ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆหวานช่าง หวานช่าง เด็กๆว่าเป็นข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 คะ เก่งมากๆค่ะ ข้อที่ 1 นั่นเอง ใบงานกิจกรรม ใบงานกิจกรรมของคุณครูก็คือ ให้เด็กๆอ่านและเลือกคำ จากนั้นเขียนคำตอบให้ตรงกับภาพให้ถูกต้อง พร้อมระบายสีให้สวยงามนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ กลางวันกลางคืน อย่าลืมกลับไปทบทวนหน่วยการเรียนรู้กันด้วยนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย